ห้าข้อที่ไม่ควรทำในเซิร์ฟกดข้อที่หนึ่งห้ามควรแอดมินระวงกำลังสร้างของในเซิร์ฟเพราะงั้นคุณอาจจะได้รับอันตรายได้โดยไม่รู้ตัวอ่าอากาศดีจริงๆโอ้แอดมินนี่นะแอดมินครับแอดมินครับตอบหน่อยครับแอดมินครับบน่นเลยโอ้อยทำคำขคอรกก็เป็นไหมโอ้โหนี่ดีมากเลยหนึ่งบ่น เย่เย่เย yeah, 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 ่เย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 ่ย่เย่เยเย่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 ของรางวัลอะไรเออเออเ่ o กดข้อที่สองถ้าแอดมินถือขวานไม้วิ่งไปวิ่งมานั่นเป็นวันซวของคุณแล้วล่ะบ้านคุณอาจจะหายไปได้ถ้าคุณสร้างเกกะเฮ้ยมัอนบ้าแล้วเนี่ยกายกิ สร้างเลยตอนนี้เนี่ยนี่หน้าทำลายทิ้งกลางนี่เอ้ยมาบ้านเราดีกว่าอะไรเนี่ยาาลาวาอะไรเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยอ้าบ้านแสนสุขเอ้ยใครเนี่ยฮะทำอะไรอ่ะบ้าโอ้กดข้อที่สาม อย่าได้ขอของแอดมินเป็นอันขาดเพราะงั้นคุณอาจจะได้รับของที่มันหายากเกินจนคุณไม่อยากได้เอ้ยแอดมินครับขอของหน่อยครับอะไรวะแอดมินครับขอของหน่อยครับแหมผมอยากได้ของนะครับไม่ดีครับออกไปเลยให้เครับพิมพ์แป๊บนะให้ไม่กล้าเหมือนชิ้นเลยนี่โอ้เย่โอ้แล้วนี่อะไรกันเนี่ยมันของดีแน่เลย กดข้อที่สี่ถ้าแอดมินถือดาบเพชรวิ่งไปวิ่งมาไล่ฆ่าผู้เล่นแล้วแล้วก็จงคิดไว้เลยว่านั่นแหละปลอดภัยสุดแล้วเพราะอย่างน้อยคุณก็รู้เขากำลังทำอะไรอยู่ต่อยแม่งต่อยแม่งต่อยต่อยต่อยตบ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 ต่อยเออดับแล้วกดข้อที่ห้า เป็นกฎที่ทุกคนต้องจําให้แม่นเมื่อแอดมินยืนเฉยนั่นคือนรกแท้ๆละเพราะเมืเขายืนเฉยเราจะไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่อาจจะคิดทับคิวคุณก็ได้ทับแบนคุณก็ได้หรือไม่ก็กดดุ่มเซิร์ฟแม่งเลยเพราะฉะนั้นจงระวังตัวไว้ดีเมื่อเขายืนนิ่งเฮ้ยนะั่นแอดมินนิ่งอ่ทำอะไรอยู่อ่ะแอดมินแอดมินหวัดดีครับทำอะไรอ,อ,อยู่อ่ะ Hãy subscribe cho no no no, no. <coughs> <coughs> <coughs>